สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำของ อำเภอ ก็จะเป็นอำเภอนาวังนะครับ จุดนี้จังหวัดหนองบัวลำภู ก็ชื่อเขาจะมีบ้านอยู่ครับคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพามา test มาเที่ยวมาชมวิว เป็นวิวธรรมชาติทริปแรกเลยที่คนเมืองหนาวจะพามาเขต นี่เลยครับ เขามีป้ายชื่ออยู่แล้วว่าเป็นบ้าน นาสุรินทร์ นะครับคือเขื่อนนี้ชื่อเดิมก็เคยเรียกขานกันว่าเขื่อนนาสุรินทร์ แต่ป้ายตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นชื่ออะไร ผาวังหรืออะไรนี่นะครับแต่ชื่อคนติดหูก็คือเขื่อนนาสุรินทร์หรืออ่างเก็บน้ำนาสุรินทร์นี่ครับ ตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูครับไปคนเมืองหนาวจะพาไปชมครับผมไปเลย ครับตอนนี้อยู่ข้างในรถนะครับคนเมืองหนาวจะขับรถไปช้าๆนะครับเพื่อที่จะให้ดูบรรยากาศไปด้วยกัน เขื่อนนาสุรินทร์นี้ก็คือเป็นทริปแรกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับที่ท่องเที่ยวของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ต้องยกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว จะสะเทือนนะครับเพราะว่าถนนเป็นแบบนี้ บรรยากาศดีนะครับอีกหนึ่งที่นะครับ ซึ่งมันจะมี ทางเข้าสองฝั่งนะครับ สองฝั่งแต่คนเมืองหนาวจะแนะนำให้เข้าฝั่งทาง นาวังเขาจะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ฝั่งทางนาวังมันจะมีทางเข้า นี่ ดูทางซ้ายไปนะครับ ก็มี คนมาตกปลานะครับ ตรงนี้ ใครฝีมือดีๆจะมาวัดเบ็ดวัดปลาได้เลยนะทุกคนครับ แต่ก่อนก็คือเขาจะเป็นเขื่อนนี้เขาจะทำเป็นแพนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวพลหนาวพาไปดูก่อนตอนนี้ยังพูดอธิบายอะไรไม่ได้เนาะ นะครับนี่ ก็จะมีศูนย์ตรงนี้ เนี่ยกรมอะไรกรมชลประทานนะครับมี จุดแบบนี้ คือขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าขึ้นชื่อเหมือนกัน สำหรับตัว เขื่อนอ่างเก็บน้ำนาสุรินทร์นะครับ ครับก็เราจะใช้เป็นรถยนต์นะครับขี่ไปเรื่อยๆนะทุกคน นะครับก็บรรยากาศตรงนี้นี่ครับ นึกว่าจะไม่มีแพแล้วนะครับยังมีแพอยู่ นะครับนี่เลย ก็ขี่ไปเรื่อยๆ ส่วนรอบที่แล้วคนเมืองหนาวผ่านมาก็คือจะมีเด็กนักเรียน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเด็กนักเรียนมานั่งชิวๆกันตรงนี้บรรยากาศดี เดี๋ยวให้แพรผ่อนตรงนี้ก่อนตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนครับก็บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ ในช่วงกลาง ของเขื่อนตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งนี้ หางเขื่อนใต้เขื่อนก็จะเป็น ทิวทัศน์ บรรยากาศป่าข้าวอย่างนี้นู่นเลยครับข้างล่างนู่น นะครับ เป็นสวนเป็น ไร่นานะครับ เป็นพื้นที่เกษตรและมีสวนปาล์มด้วยนะครับโอ้บรรยากาศดี นี่ครับ คือบรรยากาศสุดยอด แล้วก็ไม่เป็นพื้นที่อับ ถือว่าอยู่ตรงสูงมากนะครับสำหรับสันเขื่อนตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ ทุกคนเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นไปกันเลย ครับก็คือจะให้บรรยากาศหรือธรรมชาตินี้ อธิบายไปด้วยเลยนะครับ เราจะไม่อธิบายมากก็คือ พื้นที่สวยงามอยู่แล้ว แล้วฝั่งนู้นจะเป็นเกาะนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเกาะและจะมีวัดด้วยนะครับ ที่เรามองเห็นว่าเป็นซุ้มเป็นอะไรเนี่ยก็จะเป็น ที่สำหรับคนตกปลานะครับเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปจอดตรงสะพาน มันจะมีสะพานตรงนึงนะครับ ที่เป็นน้ำไหล เดี๋ยวให้แพรไปจอดตรงนั้นนะครับ วันนี้คงไม่มีเป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่คือ คงไม่มี คนมาเยอะเหมือนวันนั้นตอนเย็น วันนั้นตอนเย็นคนเยอะนะครับ แล้วก็ คือบรรยากาศนึกว่าไม่มีคนมาแล้วยังมีคนมาอยู่ นะครับ เดี๋ยวแพรแอบใช้ข้างหน้าก่อนนะ จะลงไปสิ ไปอีกนิดนึงครับ
ร้านตรงนี้ปิดแล้วมั้ง
ตอบเลย ครับตรงนี้จะเป็นตาน้ำนะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวบนปนาพามาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ครับก็ ตรงนี้ก็คืออยู่ตรง ปากเขื่อนแล้วนะครับ ทาง ปากอ่าวหน้าอ่าวแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศก็อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน ส่วนใครมาก็เขื่อนนาสุรินทร์นี้มอง เราจะมองว่าไอ้น้ำจะไม่ลึกนะครับบรรยากาศจะดีหน่อยนะครับ ก็นี่ครับก็มีตำรวจมาตรวจ นะครับ ก็ดี ครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ นี่ครับ โรงพักนาวังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเขต พื้นที่นาวังทุกคนสะพานนี้ครับนี่ สะพานนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมหลายปีนะครับ สะพานนี้จะเป็น สะพานทางข้ามตรงนี้ บรรยากาศดี นะครับ สถานที่แลนด์มาร์กเลยแหละ ครับก็ชื่อเดิมเขาก็จะเป็นเขื่อนนาสุรินทร์นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปอ่านป้ายชัดๆกันตรงนั้นนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนชื่อหรือชื่อคนที่เรียก อ่างเก็บน้ำอะไรนะครับ แต่ส่วนมากเลย คนเมืองหนาวตั้งแต่เป็นเด็กก็จะเรียกเขื่อนนาสุรินทร์หรืออ่างเก็บน้ำนาสุรินทร์นะครับ ส่วนใครจะมานะครับ ก็คือแนะนำว่าการลงเล่นน้ำนี่ก็คือ ควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเท่านั้นเองนะครับสำหรับเขื่อนนาสุรินทร์ ก็จะเป็นลุ่มน้ำเยือกเย็นหน่อย แล้วก็จะมีแหนมีจอกเยอะ นะครับแพก็จะมีแพแบบนี้ แพที่แบบ ออกไปไม่ได้ แล้วก็ แพที่ปล่อยออกไปได้ก็มีนะครับ ส่วนคนเมืองหนาวแนะนำไว้ก็คือ การที่จะปล่อยแพออกไป เขื่อนนาสุรินทร์นะครับ ก็คือต้องใส่ชุด ชูชีพ มาเที่ยวอะเนาะ โอ้ยาวเหมือนกันนะนี่นู่นครับนู่น ทุกคนครับ มีหางเขื่อนไปฝั่งนู้นอีกนะครับ อย่าลืมสนับสนุนอีสานอินดี้ด้วยนะครับ เพราะว่า มีโอกาสไม่ทำเป็นที่ท่องเที่ยว ก็จะเป็นเขตหนองบัวลำภูเนาะ บอกว่าเป็น EP แรกของคนเมืองหนาวก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ ส่วนใครจะมาชิวๆนะครับใครจะมาชิวๆขาล่องขาจรฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเส้นนาวัง ไม่เกิน3 กิโลเมตร จากตัวเส้นนาวัง mark ไว้เลยครับนาวัง เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะ mark จุดตัวนี้ไว้ให้ด้วย นะครับ แผนที่ว่า search ลงไปใต้นี้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน ของตรงนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ